สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ตบมือเบาๆเดี๋ยวเขาจะได้ยินน้ำ <laughs> ถ้าบ่ตบมือนี่มันแบบคล้ายๆแบบขาดหายยังไปจักอย่างเนาะ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้คลิปนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคยใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ใครคอมเมนต์ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ คลิปนี้ก็ยังเป็นแนวทางของลาวพัฒนาสำหรับคืนนี้สองทุ่มครึ่ง มื้อนี้ วันอย่างวะมื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์แห่งชาตินะคะเศร้าเก้ามื้อนี้เศร้าเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นสำรวมเด้อ มัดรวมนะคะหลากหลายผู้รู้หลากหลายอาจารย์เพราะว่าตอนนี้เยอะมากแล้ว เดี๋ยวลงคลิปไม่ทันเออหลายคนบอกว่า ลงเป็นแบบทีละคลิปทีละคลิปไปพี่เป้แต่เขาบอกเลยว่าบางทีมันลงคลิปไม่ทันเพราะว่าพี่เป้ด้วยความแบบว่ายืนหนึ่ง ตัวแม่ตัวมัมในการเลาะนะคะ กับการขาเลาะ <laughs> ซึ่งเข้าเพจนั้นออกเพจนี้เข้ากลุ่มนั้นออกกลุ่มนี้พี่เป้ถือว่าเป็นหนึ่ง ยืนหนึ่งตัวแม่ตัวมัมของเรื่องเผือกเรื่องเผือกนี่ยกให้พี่เป้ คลิปนี้จะมีปฏิทินหวยลาวอาจารย์ยัน ของอาจารย์แอดไต้ฟ้านะคะของวัยรุ่นสวนมะพร้าวแล้วก็ เป็นของแอดความหวังนะคะสามสี่กูรูนะคะในคลิปนี้แบบว่า รีบไปรีบไปรีบมา ซึ่งเราจะไปดูปฏิทินหวยลาวของอาจารย์ยันกันก่อนเนาะ ปฏิทินหวยลาวอาจารย์ยันวันนี้นะคะเด่นสองและหกเด่นสองและหก สองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองห้า หกเก้าหกแปดหกเจ็ดหกห้าแล้วก็ เขียนปีนหน้าปีนหลังอย่างนี้ ตามนี้นะคะทุกคนค่ะสองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองห้าหกเก้าหกแปดหกเจ็ดหกห้าชุดคัดเน้นเน้นหกสองและสองหนึ่งชุดคัดเน้นเน้นหกสองและสองหนึ่งสำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้มาแบบเด่นสองว่าสั่นเลย รูดสองไขมักไขมักสองก็คือรูดสองสำหรับของอาจารย์ยันนะคะสายแคบแคบสายจดจดอ่ะหรือว่าใครไม่ชอบดูแบบเลื่อนผ่าน ก็ไปที่ แอดใต้ฟ้าเฮ้ยอันนี้เมื่อวันศุกร์บางยานี่แอดใต้ฟ้าให้เข่าแปดหาเนาะ เพื่อนให้เด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดเนาะของงวดกันวันศุกร์นะมื้อนี้นะคะมื้อนี้เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของแอดใต้ฟ้าให้เด่นหกวิ่งหกรูดหกเด่นหกวิ่งหกรูดหก หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ดและสามแปด หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ดและสามแปด เฮ้ยมีชุดสี่ตัวด้วยสามแปดห้าหกนะคะสามแปดห้าหกแล้วก็ชุดสามตัวแปดห้าหกนะคะแปดห้าหก มันก็คือสี สีส้มส้มแปลกๆเอ้ยบัวแน่ได้ของใหม่นะคะสายเก็บแคบสายจวดจวดนะคะแอดใต้ฟ้าผ่านไปสองกูรูนะคะเราจะไปกันที่ใครอีกอะ ไปกันที่วัยรุ่นสวนมะพร้าววัยรุ่นสวนมะพร้าวงวดเมื่อกี้ก็สายวิ่งสายรูดอะคือรอดนะคะวิ่งรูดรอดอืม บ่เป็นล่วงเด้อ ก็จะเป็นสูตรคำนวณเหมือนเดิมนะคะยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับวัยรุ่นสวนมะพร้าวให้เด่นหกและหนึ่งเด่นหกและหนึ่งดูปากนิชานะคะเด่นหกและหนึ่ง หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะชุดสี่ตัวก็จะเป็น เจ็ดเก้าหกหนึ่ง เจ็ดเก้าหกหนึ่งหมายถึงว่าชุดวินนะคะวินวินสองโตสามโตกันอยู่ในนี่นะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะส่วนเบิ้ลเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกหกสำหรับวัยรุ่นสวนมะพร้าว ใครอีกอ่ะ แล้วก็จะมีนี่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 ของแอด แอดความหวังแต่ยังไม่ใช่ชุดใบสรุปนะเป็นคำนวณเป็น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 สูตร <laughs> ก็ติดอ่างโอ๊ยขอบฟ้าวนะคะอันนี้นะคะของวัยเอ้ยไม่ใช่ดิ ของแอดความหวังแอดความหวังนะคะสองสี่สองห้าสองหกสองสี่สองห้าสองหกนะคะเฮ้ยวันนี้มาแรงเหมือนกันนะสองหกหกสองน่ะใครแบบว่าใครชอบ ใครชอบจิ้มได้จิ้มนะคะฝากจิ้มเด้อ ถ้าแบบว่าตามบ้านตามอะไรอาจจะแบบ อั้นอะไรเงี้ยเนาะมื้อนี้นะคะเขาก็เอาเลขลาวมื้อนี้แหละไปเก่งไปเก่งในวัน ที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน ขออย่าให้อั้นนะคะส่วนมากนะมันจะเอาแบบ มันจะอั้นเลขลาวเนาะ แต่โบแน่นะ สำหรับ สำหรับอย่างวะสำหรับพี่เป้ <laughs> หลายคนพี่เป้ เจ้าซื้ออย่างนี่ขวัญยังนักแน่นอยู่เด้อเออแค่เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะคะของพี่เป้พี่เป้ยัง มั่นใจ มั่นใจแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือร่วงเออรูดไปแล้วรูดไปแล้วรูดสาม พี่เป้รูดสามไปแล้วสิบเก้าประตูนะคะรูดสามไปแล้วสิบเก้าประตูห้าบาท ห้าบาทก็พอ ต้องเอาอย่างไร เอาพอมันรุ่นแล้วก็ซื้อหกสองสองหกของ ของที่ลงไปคลิปเมื่อกี้นะ <laughs> อันนั้นคือเพิ่มเติมเพิ่มเติมสรุปว่ามื้อนี้นะซื้อเด่นสามวิ่งสามรูดสามแล้วก็หกสองสองหกนี่คือเพิ่มเติมซื้อตกละห้าบาทพี่น้องซื้อหลายบ่ได้ บอกกล้าใจไม่ถึงนะคะเป็นคนที่ชอบตัวเลขแต่ไม่กล้าซื้อเลข แบบโปโปและ ถ้าได้ตัวอันนั้นมากก็คือ ซิมรูดเอารูดเอา เฮ้ยแล้วแล้วรัฐบาลไทยของพี่เป้ พี่เป้ลงอย่างวะ เออของพี่เป้ลงไปแล้วนะ หรือว่ายังวะ <laughs> เริ่มงงเลยเริ่มงงก็เจ้าของเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าเลขรัฐบาลไทยอ่ะ ของพี่เป้คิดมาแล้วเนาะรัฐบาลไทยแล้วก็มีออมสินอยู่บ่ วันที่หนึ่งมีออมสินบ่ เดี๋ยวสิลงเป็นคลิปเดียวกันเลยเด้อรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินนะคะสำหรับของพี่เป้ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะก็แบบ ตามสูตรพี่เป้ก็ว่าไปตามสูตรสูตรพี่บ้าพี่บอของพี่เป้เนี่ยแหละเออ สูตรแบบ เขาแน่ เขาแน่รุดแน่พลาดแน่ก็เป็นธรรมดาเพราะไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะบ่มีใครสามารถให้เลขที่แบบถูกทุกงวดทุกงวดทุกงวดเออสรวยไปแล้ว พี่เป้คือการอู้พี่เป้ พี่เป้อุ้ยแบบรูดรอดอ่าทุกงวดไม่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 พี่เป้ก็ไม่การันตีเด้อถ้าซั่นพี่เป้รวยไปแล้วผมมานั่งก็จอดจังซี่ <laughs> ซั่นพี่เป้ผมมานั่งกุจู้ก็จอดอยู่จังซี่ดอกนั่นผมมานั่งเว้าผีบ้าผีผีบออยู่จังซี่ผู้เดียวนะคะลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวคลิปหน้าสี่ตัวเออสี่ตัวเน้นๆมาแล้วนะจ๊ะตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย